มาถึง อีกหมายหนึ่งแล้ว ลอยอยู่ไกลๆอยู่เลยนะ โอ้มองไม่เห็น แม่ขึ้นตบเลย เอ้า แม่ขึ้นตบเลยเมื่อกี้นี่ แม่คือรอหน้าเราตา อ่ะดูกันก็ พอมีตัวให้ยิงอยู่มั้ง